เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกับบรรยากาศเช้านี้ทุ่งนาลุงพล เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ แอดมานาก็มาถึง มิตะกี้นะฮะรถก็จอดไว้ตรงนี้นะฮะ เนี่ยนี่ก็เป็นถนนใหญ่ เรามาดูกันว่าวันนี้เอ้า เห็นสามหนุ่ม คนละมุมนะฮะ เดินสำรวจอะไรอยู่ตรงลานอเนกประสงค์เนาะ ทุ่งนาลุงพล ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับเขาทำอะไรกันอยู่แล้วเราไปดูกัน นี่ครับก็เมื่อวานก็พากันขุดเนาะ ขุดเป็นเสาไฟนะฮะขุดเสาลึกประมาณหนึ่งเมตรฮะตัวนี้ลึกหนึ่งเมตรนะฮะ ขุดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ก็น่าจะดำเนินการเอาไฟเข้านะ ไฟเข้าทุ่งนานะครับเถียงนาอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงด้านโน้นจะเป็นเป็นที่น่าชัดแล้วว่าจะเป็นบริเวณที่ตั้งปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะตรงที่ไม้เสียบตรงนั้นเนาะ นะเมื่อวานลุงพลก็เอาลำมันมา วัดขนาดวัดความยาวนะทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดเมตรนะฮะ ด้านโน้นนะครับ นะส่วนด้านนี้น่าจะเป็นลานจอดหรือว่าเป็นลานอเนกประสงค์เนาะ นะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นลุงพลปลูกไผ่เนาะ ไว้เต็มหนองสระเลย ก็จะเป็นจุดให้อาหารปลานะครับจะมีพันธุ์ปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียนหรือว่า ปลากินพืชต่างๆนะก็เริ่มเอามาปล่อยนะครับอย่าง วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยแอดก็สั่งปลาแล้วเอามาปล่อยนะครับ เผื่อว่ากอไผ่โตนะครับแล้วก็ นะปลาโตนะครับ ทุกคนมาท่องเที่ยวมาแวะชมแลนด์มาร์คทุ่งนาลุงพล ก็จะแวะไปให้อาหารปลาให้อาหารปลาที่ อ่า หนองสระนะครับที่สระน้ำได้เลยนะครับ เอาเป็นยังไงกัปตัน เอวดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วเนาะ เออ ถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวพาไปหาหมอฉีดยา
ครับดีขึ้นแล้วครับ
เออมัน ไปฉีดยาแป๊บเดียว มันเกี่ยวกับระบบประสาท
ครับดีขึ้นแล้วครับ ใกล้จะเต็มร้อยแล้วครับ
ใกล้จะเต็มร้อยทาสเปรย์บริมอยู่เนาะ
ใช่ครับผม
ทาแล้วต้องทาเรื่อย
ตั้งแต่หยุดทาผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีขึ้น พูดเล่นพูดเล่น <laughs> ทาตลอดครับทาตลอด
เอ้าแล้วใครมานู่น ขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่หมู่บ้าน
นั่นผมเห็นพี่ถ่ายคลิปเหมือนมีของฝากอะไรมาเมื่อกี้
ฮะ
ข้าวต้มมัดอะไร
เออมีมีข้าวต้มมัดมา
ใช่ไหมผมก็ดูคลิปอยู่ก็รอกินอยู่นี่แหละ
ใช่ เพราะวันนี้แม่กำชับมาว่า ต้องมอบให้กับมือลุงพลอ่ะทำไงดีวะ
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่รู้ลุงพลมาหรือเปล่าวันนี้
<laughs> แล้วนั่นน่ะสิ แม่บอกว่าให้มอบให้กับมือลุงพลเลย
อืม
เพราะว่า มารอบแรกก็ไม่เอ่อไม่ได้มอบให้กับมือลุงพล
อ๋อเดี๋ยวต้องรอลุงพลก่อน
มอบสอง ก็ไม่ได้นะเขาอยากให้ลุงพลได้กินทำไงดีอะครับว่า
อ๋อ เดี๋ยวรอลุงพลก่อนก็ได้ <laughs>
<laughs> แต่ว่ามีสองถุงอยู่
ครับ
ถุงหนึ่งให้ยูทูบเบอร์ถุงหนึ่งให้ลุงพลครับไอ้เออ
ครับครับก็อ๋อแบ่งมาแล้วเนาะ
เออ
โอเค
เขาถามมันจะมาไปหลายรอบลุงพลได้กินไหมครับว่ากัน
ครับ
บอกมาก็ไม่เจอลุงก็บอก
ก็ต้องแบ่งต้องแบ่งไว้ให้ลุงด้วยเนาะ
มี เออ
เพราะว่า
ไม่รู้ได้กินหรือเปล่า
แม่ตั้งใจมาว่าให้ลุงได้กินนะนะก็ต้องต้องแบ่งไว้ให้ลุงด้วย
เออ เออนะเขาว่าตั้งเขาว่ารอบนี้ยังไงก็ให้กับมือลุงพลนะครับว่ากัน
ครับผม ลุงพงได้ไหม
ลุงพลเอาลุงพล
ลุงพลไม่ยังไม่มาก็เอาลุงพงแทนก่อน
เห็นวันนี้ทำอะไรอ่ะ เอ้าไหนบอกว่าจะก่ออิฐบล็อกต่อไง หรือยังไงอะไรยังไงเมื่อไหร่ ทำไม ไม่รู้ เข้าไปซื้อปูนมามาอ่าเปิดปั๊ม
อ่ะวันนี้ เอาวันนี้ลุงไม่มาเลยวันนี้
ปูนไม่แม่แบ่งให้แม่ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นะ
สองลูกกับอยู่พ่ออยู่บ่
โอ้ บรรยากาศนะครับทุกคน วันนี้ก็ชิดก็เดินทางมาถึงแล้วนะ
โอ้มาให้มาบอก
ทุ่งนาก็
คาดเบิดบอก ใส่
ยังไม่รู้ว่ามีกิจกรรมอะไรเนาะ
มันเป็นคาดเบิดดอกมันต้องเหยียบคาดเพื่อถ้าเครื่องมันร้อนมันใส่แล้วมันก็
ยังเงียบๆอยู่ นะลุงพลยังมายังไม่มายังไม่มาทุ่งนานะวันนี้
เป็นอย่าง แต่ในเครื่องมันเย็นจังสิแหละ
กัปตันก็เป็นอะไรเวลาสตาร์ท
เออเดี๋ยวครับ
แขนลองลงจิตหรือเปล่า
ไปไหนมาเมื่อคืนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถาม
แขนลองลงจิต
เดี๋ยวจะเพิ่งพูดเรื่องอื่น
ฮะ
ถามก่อนไปไหนมาเมื่อคืน
อ๋อไม่ได้ไปไหนผมออกออกมาทำงานแต่เช้า
เหรอ
ใช่
สี่ทุ่มกว่าต้องออกมาสูบยาหาย
อ๋อออกมาเซเว่นตอนนั้นออกมาเซเว่น
แล้วกลับมาเท่าไหร่ เดี๋ยวกลับมากลับมากี่โมงกลับมากี่โมง
<laughs> ออกมาเซเว่น โอ้ย
กลับมากี่โมง
กลับมามาหน้างานเลยอะนะ พอดีออกมาเก็บคลิปด้วยกลางคืนเมื่อคืน
อ๋อ ออกมาเซเว่นตั้งแต่สี่ทุ่ม
ครับ
นะ ออกมาจากเซเว่นออกมามาเข้าเซเว่นสี่ทุ่ม
ครับผม
ครับตีหนึ่งผมออกมาดูดบุหรี่เข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่ง
ครับไม่ผมมา
ก็ไม่เห็น
ไม่ผมมาดูพ่อฟื้น
เมื่อคืนเมื่อเช้านี้เราตื่นกันกี่โมงตีห้าครึ่งเห็นไหม ฮะตีห้าครึ่งเห็นไหม
ไม่เห็น
อ่ะ
จริงเหรอ
ป่า
สรุปแล้ว
โดนแกล้งโดนแกล้ง
คุณออกไปตั้งแต่สี่ทุ่ม
ครับผม
คุณไปไหนมา
ไปเซเว่นมา
สารภาพมาก่อนดีๆเอาเรื่องจริงสิเมื่อวานถามหาโรงแรมเมื่อคืนหาย
ไม่ได้ไปไหน
ฮะเก้าเมื่อวานโรงแรมอะไรอมันดาแกรนใช่ไหม
มันจากแก
อะ
มันดาแกรน
อันดามันแกรนอันดามันแกรนใช่ไหม
ไม่มี อืม
อ่าน
ผมไม่รู้เรื่อง
ไปไหม
ไม่ได้ไป
มีเขามีของมาให้กัปตันอ่ะ
แล้วหายไปไหนมาเมื่อคืน
อ่ะของว่าง
ไม่ได้ไปไหนนอนปกติอะไร
<laughs> เออ มา มาเซเว่นใช่ไหม
ครับผม
เซเว่นที่บานอนนะ
ใช่แล้วก็กลับไปนอน
เออ
แอดชิดเขามีของว่างมาให้
อันนี้จากพี่โปโป้
ว้าย ครับผม
จากพี่โปโป้
โปโป้
เอามาให้น้องเหมียวของแอชชิด
โอ้นะแล้วทำไมไม่มีของชิดมั่งเลยเนี่ย
และอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้มันเป็นน้ำน้ำ
อาหารเหลวครับผมอาหารเหลว
อ๋อ
น้องแมวกินอาหารเหลวครับผม
อันนี้ แสดงว่าแอชชิดเขาเลี้ยงแมวเขารู้วิธีการเลี้ยงแมว
ครับผม
อ๋อ
ตอนนี้แมวน้องแมวยังตัวเล็กอยู่กินอาหารเหลวอาหารเม็ดยังไม่ได้กินครับผม
ให้แล้วนะคะพี่โปโป้นะคะ
ก็ก็ผสมน้ำบดบด
อ่าได้แล้วนะครับผม
บดบดผสมน้ำก็เหลวแล้ว
อ๋อเหรอครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องครับ
เออผสมผสมน้ำก็
<laughs> ขอบคุณนะครับผมพี่โปโป้โปโป้นะครับผมก็
พี่โปโป้
เอาก็อัปเดตเช้านี้ครับ
ให้
เอฟ ซีบรรยากาศตอนนี้ก็
ครับ เช้า
ครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะ
ครับ ก็แซวๆกัปตันเล่นไปงั้นแหละครับ
วันนี้กิจกรรมก็ยังเงียบๆอยู่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่เห็นบอกว่าวันนี้วันพระนะฮะ
ครับผม ก็เอา
การงานต่างๆที่จะหยุดนะจะไม่มีใครทำอะไรจะหยุดแล้วก็
ตัน พลาดแล้วผม
พักผ่อนกันตามอัธยาศัยเนาะเรายูทูบเบอร์ก็คงเดินถ่ายคลิปกันอยู่ประมาณนี้นะฮะ
ก็แซวเล่นนะครับผมก็ คืนนี้ก็ไปเซเว่นจริงๆใช่ไหม
อย่างเมื่อกี้ก็นี่ฮะอย่างแอดชิดกับกัปตันกำลังถ่ายคลิปกันนะ
ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อขนมนะ
พูดคุยกันนะ
อ๋อ โอ้อะไร
เพราะว่าพักอยู่ด้วยกัน เห็นว่ากัปตันไม่ยอมกลับบ้านเมื่อคืนนะ
กลับครับกลับกลับกลับโอ้ผมพูดเล่นเดี๋ยวน้องเขาก็เสียหายหรอก
เอ้าเหรอ โอ
โอ้เขาก้ลับอยู่
กลับอยู่นะ
เออแล้วเมื่อเช้าลืมโทรศัพท์เครื่องนึงใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เออเออลืมชักชักปลั๊กให้ว่ะเฮ้ยกลับไปชักปลั๊กให้เรา
ไม่เป็นไร
ที่ออกมาลืมชักปลั๊กไว้ ครับก็นะเราทำอะไร
อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้ทุ่งนาลุงพลครับ
ไหนยัง
เป็นคลิปแรกของวันนี้ครับหลังจากเดินทางมาถึงจากบ้านนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก เอฟ ซี ดูคลิปให้ในเด้อช่องมานาสตอรี่ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ